ทีมชาติไทย 9 คนเนี่ยล้มเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โห ชนิดที่ผู้บรรยายบิ๊กจ๊ะเนี่ย ถึงกับหลุดแท็กอะโจ้ยครับแล้วโอ้ แบบโอ้โหดูสนั่นหวั่นไหวมากลูกนั้นติดตาตึงใจคนไทยนั่นเป็นครั้งนั้นที่ไทยชนะเกาหลีใต้ จนถึงวันนี้ ยังชนะไม่ได้เลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นสนใจโทร 0819000422 ขอขอบคุณบริษัท PP Cargo and Shipping International Group ที่สนับสนุนรายการ และอย่าลืมสบู่โชว์สกินแคร์คอนเฟก LA ของ LO รถใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ 0983951967 สวัสดีครับมาพบกับช่วงรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่นะครับโอ้โห เขาว่าความรู้ความสามารถของพี่เนี่ยรอบตัวนะมีทั้งเรื่องมวยและมีอีกหลายๆเรื่อง
ครับ
อ่ะผมอยากจะถามเรื่องนี้ดีกว่าคนเนี่ยนิยมกันมากผมเองก็ในอดีตก็ชอบมากนะก็คือเรื่องของฟุตบอล
อ๋อกีฬาฟุตบอล
พอได้ไหม
ก็พอได้ก็พอดูมาบ้างครับพอดูล่าสุดก็ดูมาเนี่ย
อ่า อืม
ทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
รอบชิงฟุตบอล อาเซียนคัพนะครับก็
อืม
ไปเยือนก็โดนเข้ามา 2-1 นะครับในบ้านก็ต้องชนะเขาให้ได้
อืม
2-0 อะไรประมาณนี้
อืม
ก็เชียร์ ก็นำไป 2-1 แล้ว
เออ
อะไรมันก็จะดีอยู่แล้วก็จุดเปลี่ยนของเกมก็โดนใบแดงนะครับเกมก็เปลี่ยนไปอะไรก็เปลี่ยนไปโมเมนตัมมันก็เปลี่ยนไปสรุป
อื ม
เราก็แพ้ไป 3-2 แบบน่าเจ็บใจแต่ก็ต้องทำใจเพราะว่าชุดเนี้ย
อืม
ไม่ใช่ชุด full team
เออ
เป็นชุดที่เปิดโอกาสให้ดาวรุ่งเด็กใหม่ๆได้ลองดูได้ลองสนามดูก็ถือว่าเขาทำดีที่สุดแล้วก็ต้องเชียร์กันต่อไปเพราะเราเป็นคนไทย
นะ เชียร์ คนไทยนะ
ก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะครับทิ้งไม่ได้นี่เราคนไทยต้องรักชาติไทย
และพี่รู้ประวัติความเป็นมาของบอลไทยบอลอะไรไหมเนี่ย
ออกความเป็นมาฟุตบอลไทยนี่ต้องย้อนกลับไปก็100 กว่าปีนะ
โอ้โห
ฟุตบอลไทยมีมาเป็น100 กว่าปีละ ก็ว่ากันว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับเพราะยุคนั้นเนี่ย รัชกาลที่5นั้นส่งข้าราชบริพารและพระราชโอรสเนี่ยไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษ
อืม
ก็นำเกมกีฬาชนิดนี้กลับมาด้วยนะครับกลับมาคนที่เอามาเล่นเป็นคนแรกเนี่ย
เออ
เอามาเริ่มเป็นคนแรกเนี่ยเป็น เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนะครับ
อืม
เอามาริเริ่มกีฬานี้ครั้งแรกในยุคของรัชกาลที่6แล้ว เข้ามาเริ่มเล่นเป็นกิจจลักษณะเริ่มแพร่หลายตอนแรกก็ยังไม่เป็นที่นิยมหรอกตอนหลังก็แพร่หลายไปตามโรงเรียนตามจังหวัดอะไรต่างๆเริ่มเล่นกันอะไรประมาณนี้
อืม อืม
แล้วก็ รัชกาลที่6เนี่ยทรงโปรดเกล้า ให้ก่อตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งสยาม ในยุคนั้นนะครับแล้วก็เริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเป็นระบบขึ้นอะไรประมาณนี้
ความสามารถ
แล้วก็ จนมาปี2468 ก็เริ่มเข้าร่วมกับฟีฟ่า
เออ
เริ่มเข้าร่วมกับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติอะไรประมาณนี้ประเทศไทย ก็เริ่มมีการจัดแข่งขันกัน ระดับนานาชาติจนมายุคปี 2482 2482 เนี่ยสมาคมฟุตบอลแห่งสยามก็เปลี่ยนชื่อ
อืม
เป็นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
อืม
เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม
อ่า
มีการเปลี่ยนแปลงประเทศมากมายแล้วก็เปลี่ยนชื่อประเทศ <coughs> จากประเทศสยามเป็นประเทศไทย
เออ
สมาคมก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ
เป็นไทยแลนด์ปัจจุบันเนี้ย
ครับผมเปลี่ยนชื่อ
เออ
ก็ฟุตบอลก็เนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่ยุคสมัยนั้นความเป็นมาเป็นมาแต่ยาวนาน จนมาฟุตบอลภายในประเทศเนี่ย ภายในประเทศก็มีการจัดแข่งขันหลายทัวร์นาเมนต์ ก็ยังมีอย่างหลักๆก็ที่ทุกวันนี้ยังอยู่ก็คือฟุตบอลคิงคัพ
อืม
ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2511 เนี่ย ก็มีควีนคัพด้วยนะในปี 2513 ในระดับสโมสรแต่ว่าทุกวันนี้ไม่มีละแต่ก่อนก็จะมีฟุตบอลยามาฮ่าไทยแลนด์คัพ
อืม อืม
มีฟุตบอลอะไร เป็นถ้าจะเป็นระดับสโมสรได้เป็นถ้วยกอถ้วยขอถ้วยงอถ้วยอะไรเงี้ย
เออสมัยที่ผมเป็นเด็กผมดูอยู่ตามช่องทีวีมีบอลถ้วยกอบอลถ้วยขออะไรอ่ะ
ใช่จะเป็น เป็นฟุตบอลถ้วยกอถ้วยขอถ้วยขอถ้วยคอถ้วยงออะไรประมาณนี้ในยุคนั้นนะครับในประเทศไทย
แล้วเตะกันสนามหญ้าไม่ค่อยมี
ประมาณนี้
วิ่งวิ่งกันเออเออ
ก็จะเป็นประมาณส่วนไทยเนี่ยเกียรติประวัติสูงสุดนะเกียรติประวัติสูงสุด
อืม
ของไทยอ่ะก็คือว่าเคยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
โอ้โห
ในสมัยอดีตนะครับในเมื่อปีพุทธศักราช2499
โอ้โหจำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ทีมชาติไทยเคยไปโอลิมปิก
เออ ใครไม่รู้รู้ไว้ซะ
ไปโอลิมปิกก็
เพราะตั้งแต่นั้นมานี่ไม่มีเลยนะ
สมัยนั้นเนี่ย ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะมี
คือสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ต้องคัดเลือกไง
อ๋อ
ก็ส่งทีมได้ไปเขาเล่นระบบแพ้คัดออกเลยไทยนัดแรกแพ้ให้กับสหราชอาณาจักร
อืม
9-0 ก็เป็นทุกวันนี้ก็ยังเป็นสถิติอยู่ว่าแพ้มากที่สุด
90
9-0 และอีก12 ปีก็ไปอีก
ไอ้คนยิงที่มันไม่เกรงใจเลยนะ
แม่งไม่เกรงใจกันเลย อีก12 ปีไปอีกเป็นโอลิมปิกที่ครั้งแรกไปโอลิมปิกที่เมลเบิร์นออสเตรเลียเมื่อปี 2499 ครั้งที่2ไปที่ เม็กซิโกซิตี้ ในประเทศเม็กซิโกก็อันนี้เป็นระบบมากกว่าเดิมก็คือรอบแรกไทยรอบแรก อยู่สายเดียวกับบัลแกเรีย
อืม
กัวเตมาลา แล้วก็เช็กโกสโลวาเกีย
อืม
อย่าไปถามถึงผลการแข่งขัน แพ้ยับ แพ้บัลแกเรีย 8-0 แพ้โกเตมาลา 4-1 แล้วก็แพ้เช็กโกสโลวาเกีย 7-0 นะครับสมัย
80 70 90ทั้งนั้นแต่ละ
ครับ คือสมัยนั้นน่ะไทยเน้นเข้าร่วม
เออ
ไม่เน้นเข้ารอบ เล่นเพื่อสุขภาพ
เออเออ
ยุคนั้นเรายังสู้เขาไม่ได้นี่คือเกียรติประวัติของไทยสูงสุดของไทยเนี่ยคือ ที่3เอเชียนเกมเมื่อปี 1972 นะครับสูงสุดแค่นั้นแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือว่าเป็น อันดับ4เอเชียนเกมอะไรประมาณนี้ที่ไทยทำได้สูงสุด
นี่เอาประวัติคร่าวๆภาพใหญ่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเจาะนักเตะทีละคนค่อยไว้ก่อนเอาภาพใหญ่ๆก่อนเอาไป
ครับผม พอ มาส่วนในระบบฟุตบอลภายในประเทศเนี่ยก็ ภายในประเทศก็เป็น ฟุตบอลลี
อืม
กเมื่อก่อนไทยมีฟุตบอลลีกเขาเรียกฟุตบอลเซมิโปรลีก
อืม
ก็เป็นทีมระดับสโมสรเตะกันก็พวกตำรวจท่าเรือทหารอากาศ ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็เตะด้วยสักระยะหนึ่งก็ต้องล่มสลายไปเพราะว่าไม่เป็นที่นิยมอะไรประมาณนี้ในยุคนั้นเคยมีแล้ว แล้วก็ มาเป็นลีกเริ่มมาทำเป็นลีกอีกครั้งให้มันเต็มรูปแบบในปี 2539 เป็นฟุตบอลไทยลีกชื่อจอห์นนี่วอลเกอร์ไทยแลนด์ลีกในตอนนั้น เป็นฟุตบอลลีกขึ้นมาแต่เป็นลีกแปลกๆนะ
เออ
ไม่มีการเย่าเยือน สนามกลางอย่างเดียวส่วนมากจะเตะในกทมในกรุงเทพมันไม่เหมือนฟุตบอลไทยแลนด์ลีกหรอกมันเหมือนฟุตบอลกรุงเทพลีกมากกว่า
อ๋อ อืมอืม
เตะกันอย่างนี้ยังไม่เป็นระบบอะไรยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ แต่ทุกวันนี้พัฒนาขึ้นมาแล้ว
อืม
ตอนนี้ฟุตบอลลีก ในประเทศเราเนี่ยถือว่าเป็นลีกที่ ชั้นนำนะ
อืม
ในระดับ อาจจะ1 ใน 10 เอเชียผมว่าได้อยู่
อืม
ลีกไทยนะตอนนี้ถือว่ามูลค่าพันล้านระดับพันล้านนะมูลค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดบอลไทยลีกนี่
อืม
ระดับร่วม 2,000 กว่าล้าน
อืม
แล้วก็ แต่ถ้าเป็นแบบว่าแบบทีมชาติเนี่ยผมอยู่ในยุคที่ผมโตทันยุคที่สนามสุภาชราไสยแตก ยุคเดอะตุ๊กเปียพงษ์ในยุคนั้นคือยิ่งใหญ่มากสนามแตกที่ว่าคนดูล้นเข้ามาในลู่วิ่ง
อืม อืม โอ้โห
แล้วก็มาเป็นยุคดรีมทีมเนี่ยที่ผมโตมากับยุคเนี้ยยุค 90 ยุคดรีมทีมซิโก้ตะวัน
อืม
ดูสิตเฉลิมแสนพวกเนี้ยพวกนี้คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากในยุคนั้นที่ผมดูนะบอลไทยยุคนั้น แล้วก็ บอลไทยเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าถ้าเป็นระดับทีมชาตินะ
อืม
ระดับทีมชาติเนี่ยยุคดรีมทีมผมว่าก็เจ๋งในยุคนั้นนะแล้วก็สานต่อมาในยุคดรีมทีมเนี่ยกุนซือเป็นชัชชัยผลแพทย์
อืม
แต่พามองมาถึงยุคของปีเตอร์วิทเนี่ย
อืม
ยุคปีเตอร์วิทนั่นคือยุคที่ทีมชาติไทยเนี่ย อันดับ ranking ฟีฟ่าสูงที่สุดแล้ว อยู่อันดับ 43 ของโลกเลยตอนนั้น
43ของโลกเลยโอ้โห
โอ้โหคือว่าฟอร์มดีมากยุคนั้นน่ะ
เคยไปถึงจุดนั้นเลยนะ
ไปถึงจุดนั้น คือแมตช์ที่ผมประทับใจ
อ่ะ
แมตช์ที่ผมประทับใจที่ตราตรึงไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกอาจจะเป็นคนไทยหลายๆคน
อืม
เอเชียนเกมครั้งที่ 13 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ได้ก่อกำเนิดสนามกีฬาแห่งใหม่ในยุคนั้นขึ้นมานั่นคือราชมังคลาสเตเดียมเนี่ยนะ
อืม
วันนั้นเนี่ยแฟนบอลเนี่ยเข้าไปอย่างแน่นมากเพราะยุคนั้นเนี่ยสนามราชมังเนี่ยยังไม่บรรจุเก้าอี้
อืม
ยังไม่บรรจุเก้าอี้เป็นอัศจรรย์แล้วไม่เป็นเก้าอี้ แฟนบอลเข้าไปร่วม 70,000 คน ไปดูบอลคู่นี้ ทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีใต้ ในรอบ 8 ทีมคือมาเจอกันเนี่ยเราก็รู้ชะตากรรมแล้วไม่น่ารอด
สู้ไม่ได้แน่นอน
สู้ไม่ได้ชื่อชั้นกระดูกมวยอะไรทุกถึงอย่างมันไม่น่าจะสู้ได้เลย สู้ยากมากแต่วันนั้นน่ะทีมชาติไทยลงไปสู้ตาย สู้ยิบตาเลยตอนนั้นน่ะ ครึ่งแรกเนี่ยยันเขาไว้ได้ 0-0 คนไทยก็โอ้โหดูสู้ไว้ชุดนี้สู้มาก
45 นาทีแรกนะ
15 ทีแรก 0-0 แต่รูปเกมเป็นรองชัดเจน พอครึ่งหลังมาเนี่ย รูปเกมก็ยังเป็นรองแต่ไทยก็โต้เป็นระยะระยะแล้วไทยเนี่ยมาได้ฟรีคิกประมาณเกือบ20 หลาเปิดเข้ามาเนี่ยเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยซิโก้เนี่ยอาศัยความเร็วโฉบเข้าไปเนี่ย แล้วยิงแล้วก็ชิปเข้าโกไปได้เนี่ยโอ้โหเสียงเชียร์สนั่นหวั่นไหวแล้วเขาก็ตีลังกาโอ้โหตอนนั้นไทยนำ
โอ้โห
1-0 ในนาทีที่ 81 โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยมันดราม่าตรงที่ว่าวรวุฒิศรีมะฆะเนี่ย ไปชักศอกใส่กองหลังเกาหลีใต้
อ่า
โดนใบแดง
โอ้โห
ไทยเหลือ10 คนแต่ว่ายิงนำเกาหลีใต้ในนาทีที่81ได้เนี่ย
10-11
คือแล้วยิงนำด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่ว่าสุดยอดมากตอนนั้นไทยกำลังจะพลิกล็อกแล้วกำลังจะพลิกกำลังจะสร้างตำนานบทใหม่แล้วแต่เกาหลีมันก็คือเกาหลี
อืม
หลังจากนั้น9 นาทีเราต้านไว้ไม่ไหว เกาหลีบุกหนักสุรชัยจีระสิริโชติซึ่งมีเหลืองติดตัวแล้ว1ใบเนี่ยไปเสียบเกาหลีไปอีกทีโดนเป็นใบแดงโอ้โหออกไปคน
ออกไปอีกคนเลย โอ้โหเหลือ9เลยนี้
11 ตัวยังไม่อยากชนะเลยนี่เหลือ9 คนจะต้านยังไงแล้วเสียฟรีคิกลูกนั้นเนี่ย แล้วกลายเป็นว่า เกาหลีเนี่ย ยิงเข้าไปคือชัยยงขำเปี่ยมเนี่ยพยายามรับแล้วแต่มันแรงบอลมันแรงเข้าประตูไปโอ้โห
ฝีเท้าเขาหนักมาก
เขาหนักมากเขาคือมหาอำนาจแห่งเอเชียจริงๆเขาก็ไม่ยอมเลยง่ายตีเสมอ 1-1 แล้วไทยก็ประคองตัวให้มันหมดเวลาไป หมดเวลา90 นาทีเสมอ 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษ
คือผมเชื่อว่าเขาคงบุกยับบุกพับบุกแบบ
บุกยับเลยเราเหลือ 9 คนมันบุกแบบยับเลยเราก็สู้ตายสู้แบบว่าโอ้โหสู้มากกว่านั้นทีมชาติไทย9 ตัวกับ11 ตัว ตอนนี้สกอร์เสมอ 1-1 ต่อเวลาพิเศษครึ่งละ15 นาทียุคนั้นเขาเรียก sudden death golden goal ใครยิงเข้าไปชนะเลย
อ๋อไม่ต้องเล่นครบเวลา
ไม่ต้องเรียกเวลาในยุคนั้นใครยิงชนะเลยแล้วไทยมีอยู่9 ตัว เล่นมาได้ประมาณสักเกือบ5 นาทีเนี่ย ไทยเนี่ยมาได้ฟาวจากจังหวะที่สนอโล่งสว่างพยายามจะครองบอลไว้เพราะสนอเนี่ยเป็นคนที่ครองบอลดีมากครองบอลเพื่อถ่วงเวลาเนี่ย ปาร์คจีซุกไปดึง
อืม
กรรมการเป่าเลยฟาวในระยะเกือบ30
อืม
หลาเนี่ย
ไกลนะ
ไกลมากที่บอลเนี่ยมีดุสิตเฉลิมแสนยืนคู่กับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลสองคนเนี่ยถ้าในระดับภูมิภาคอาเซียนเนี่ยหรือคนไทยก็รู้ด้วยว่าสองคนนี้คือจอมฟรีคิก
อืม
จอมฟรีคิกแต่ดูจากระยะแล้วไม่น่าจะยิง กล้องจับไปที่ปีเตอร์วิทเนี่ยสั่งให้บุกเข้าไป สั่งให้ขึ้นหน้าไปคือลูกเนี่ยมองไงก็ต้องเปิด
อืม
เข้าไปแต่ดุสิตเนี่ยเคลียร์เปลี่ยนจุดเบาๆธวัชชัยตะบันด้วยขวาเนี่ย ลูกเนี่ยสุดปัญญาที่คิมเบียงจีจะรับเนี่ยฟึบเข้าไปเนี่ยโอ้โห
จรวดเลยนะ
ปึ๊บเข้าไปนี่ก็คือฟรีคิกปาฏิหาริย์ฟรีคิกแห่งตำนานลูกเนี่ยโอ้โหติดตาตรึงใจคนทั้งประเทศทีมชาติไทย9คนเนี่ยล้มเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โห ชนิดที่ผู้บรรยายบิ๊กจ๊ะเนี่ย ถึงกับหลุดแท็กอะโอ้ยครับแล้วโอ้แบบโอ้โหดูสนั่นหวั่นไหวมากลูกนั้นติดตาตรึงใจคนไทยนั่นเป็นครั้งนั้นที่ไทยชนะเกาหลีใต้ จนถึงวันนี้ ยังชนะไม่ได้เลย
แค่ไฟนั้นไฟเดียวครั้งเดียว 9-11 หลังจากนั้นมาไม่เคยอีกเลย
ไฟเดียวครั้งเดียวโกลเด้นโก ไม่เคยมีเสม
เออได้แค่เสมอ
อแต่มันยากมากการไปชนะเขาคือตอนนั้นบอลไทยไปอยู่อันดับที่43ของโลกนี่เป็นอะไรที่มันโหสุดยอดมากแต่หลังจากนั้นเนี่ย ก็ไม่ไปไหนไกลก็วนๆอยู่แถวนี้แต่ในยุคปีเตอร์วิทเนี่ยคือยุคที่ไทยคือเจ้าอาเซียนเลยทีมจากอาเซียนเนี่ยซีโรราบหมด
อืม อืม
ไม่กล้ามาซ่ากับเราเลยตอนนั้นเก่งมากแต่เรามันไปไม่ถึงระดับเอเชียสักทีมันไม่หลุดพ้น ตรงนี้สักที
อืม
ส่วนนี่คือในลักษณะของบอลไทย
คือพี่บอกว่าที่พี่เคยเล่าผมฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยคนไทยเนี่ยชอบดูบอลไทยมาก
ใช่
ตอนที่บอลนอกจะไม่เข้า
ใช่คนไทยอาจจะชอบดูบอลไทยมาก
เออ
ผมด้วยแต่ก่อนมีฟุตบอลรายการยามาฮ่าไทยแลนด์ครับ
เออ
เป็นบอลท้องถิ่นเนี่ย
เออ
ทุกครั้งที่เตะเนี่ยจังหวัดไหนเตะกันเนี่ยโอ้ยแฟนบอลแน่นสนามแต่สนามก็จะซาโบโฮมาก เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นดินเป็นทรายอะไรเงี้ยแต่คนไทยดูบอลเยอะมากชอบดูมากแต่จนมาวันหนึ่งเนี่ย บอลยุโรปเนี่ย
อืม
เข้ามาสู่ประเทศไทยอยู่ในจอทีวีเนี่ย
อืม
ตอนนั้นผมจำความได้ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณที่จะเป็น ยอโย่ง
อืม
เอกชัยนพจินดาเนี่ยฉายาคัมภีร์ลูกหนัง เขาเป็นนักพากย์บอลเป็นอะไรเป็นคอลัมนิสต์ฟุตบอลเป็นอะไรที่เป็นตำนานมาก
อืม
ช่องเจ็ดนี่ก็จะเป็นฟุตบอลอังกฤษ
อืม
ผมดูตั้งแต่สมัยดิวิชั่นหนึ่ง
อืม
ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีก ดิวิชั่นหนึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ยฤดูกาล1991ถึง1992ลีดยูไนเต็ดเป็นแชมป์
อืม
พอมาเปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีกนั่นกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแชมป์
อืม
ผมก็โตมากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก็แสดงว่าชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อุ้ยชอบครับตอนนั้นถ้าตอนนั้นโอ้โหแบบชอบมาก
ชอบมากไม่มากท่านผู้ชมตั้งชื่อลูกชายว่าแมนยู
ครับแต่ปัจจุบันนี้อย่าพูดถึงบ่อยครับ จะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วทุกวันนี้ เป็นสัญลักษณ์แห่งความท้อแท้แต่ล่าสุดแดงเดือดไม่แพ้
อืม
โอ้เสมอหงได้
เออ
ก็มีกำลังใจขึ้นมาหน่อย
เอายุคพี่เลยดีกว่ายุคเฟื่องฟูมันเป็นไงทีมนี้
โอ้โหทีมนี้ยุคเฟื่องฟูยุคนั้นนี่การมาของเอริกคันโตนา
อืม
ก้าวเข้ามาสู่
ผมจำได้คนนี้กระโดดถีบใคร
โอ้โห <laughs> เขาไปกระโดดถีบแฟนบอลคริสตัลพาเลซเพราะว่าไปด่าทอบุปการีเขานะครับ คือเขาบอกว่าเขาเป็นคนฝรั่งเศสคนอังกฤษคิดเห็นยังไงกับการด่าทอบุปการีแต่สำหรับเขาฝรั่งเศสเขาไม่ยอม
อืม
เขาเลยกระโดดกังฟูคิกใส่แฟนบอลคริสตัลพาเลซ ปรากฏว่าเขาโดนแบนไป8 เดือน
เออเออ
แต่เขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะ
เก่งมากนะคนนี้
พอเขากลับมาเก่งมากเป็นจอมทัพเป็นหมายเลข7ในตำนานเป็นมิดฟิลด์เป็นอะไรที่เป็นศิลปินลูกหนังเป็นอะไรที่เก่งมากเขาพาแมนยูนี่ยิ่งใหญ่มากแล้วผมก็ทันในยุค
อีลิก
Class of 92 ชุดเด็กนรกทั้งหลายเนี่ย ไลอันกิกนิกกี้บัตพอลสโค เดวิดเบ็คแฮมพวกเนี้ยคือเป็นอะไรแกรี่เนวิลเป็นอะไรที่ โคตรเด็กนรกพวกนี้มันเก่งมากพาแมนยูเนี่ยพังอาจแบบโอ้โหในยุคถ้าย้อนกลับไป20 ปีก่อนเนี่ยคำว่าแมนยูเป็นอะไรที่โอ้โห เป็นอะไรที่ทรงพลังมาก เป็นถึง triple แชมป์ เป็นอะไรที่มันแบบสุดๆถ้าไม่หมดเวลาถือว่าไม่แพ้เฟอร์กี้เนี่ยอเล็กเฟอร์กูสันนี่เป็นอะไรที่โอ้โห สุดยอดมาก ทุกวันนี้จะเปลี่ยนชื่อลูกแล้วจะเปลี่ยนเป็นแมนซีก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่าล่อแร่ล่อแร่เหมือนกันเพื่อนร่วมเมือง
เออเออ
เป็นแบบนี้คือคนไทยเมื่อก่อนอ่ะชอบดูบอลมาก ชอบดูบอลแต่พอการมาของฟุตบอลยุโรปเนี่ยช่อง7เป็นฟุตบอลอังกฤษช่องตามมาด้วยช่อง3บุนเดสลีกาช่อง9เกาโชเซเรียเมื่อก่อนยุค90เขาดูบอลอย่างนี้
อืม
แล้วก็อ่านจากหนังสือ Star Soccer หาข้อมูลจากนี้ยุคนั้นยังไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรดูบอลกันอย่างนี้
อืม
feel คนไทยนี่หมายว่าเฮ้ยตอนเราดูบอลไทยเราชอบมันโอ้ยมันยิ่งใหญ่มันสนุกเว้ยแต่พอไปเห็นบอลอังกฤษเฮ้ยโอ้แม่งคนละเรื่องเลยนี่หว่า
อืม
แม่งคนละคลาสกันเลยนี่หว่า
เออ
คนมันก็เริ่มไม่ค่อยดูบอลไทยละไปดูบอลยุโรปกันหมดละก็คือว่าอารมณ์ มันจึงเหมือนแบบว่าในยุคสมัยในอดีตคนไทยชอบดูหนังไทย แต่พอไปดูหนังยุโรปปุ๊บโอ้ยมันคนละเรื่องเลยนี่หว่าก็ไปอย่างนี้กันหมดก็เป็นอย่างนั้น แต่ถึงยังไงเราก็ต้องเชียร์กันต่อไป
เออเออ
เพราะเราเป็นคนไทยบอลไทยเนี่ยสำหรับผมนะมันก็เปรียบเสมือนประเทศไทย ผมจำความได้ ตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่เด็กจนโตนะเรียนหนังสือมาอะไรมาก็แล้วแต่เขาบอกว่าบอลไทยอ่ะ ประเทศไทยเนี่ย คือประเทศที่กำลังพัฒนา จนถึงทุกวันนี้ ก็ยังเป็นกำลังพัฒนาอยู่ บอลไทยก็เช่นเดียวกัน บอลไทยก็กำลังพัฒนาตั้งแต่ผมเด็กๆทุกวันนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่
ใช้เวลานานหน่อย
ยังไม่ก้าวข้ามผ่านบอลโลกเนี่ยไทยเนี่ย ไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน แต่ชุดบอลโลกหญิงนี่เคยไปมาแล้วแล้วไปชนะกลับมาด้วยถึงแม้ตกรอบแต่ก็ชนะไอวอรี่โคสต์กลับมาส่วนชุด U16 บอลไทยเคยไปบอลโลกนะ ชุดพวกบำรุงบุญพรมสุขทีสุสมกิจอะไรพวกนี้เคยไปมาหมดตอนนี้ก็คาดหวังกับชุดใหญ่ ก็ฝากไว้กับสมาคมฟุตบอลไทยทุกวันนี้ก็คือคุณมาดามแป้งนะที่เขาทุ่มเทมากเขาทุ่มเทมาก แล้วก็โค้ชเนี่ยมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยต้องให้เวลาเขาหน่อย อย่าเพิ่งไปรีบอะไรเขาอะไรประมาณเนี้ยแต่ถึงแม้ว่าฟอร์มล่าสุดจะแบบว่า มันแพ้แบบ หน้าเคกะโหลกอะ <laughs> ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปยังมีอะไร ให้ดูกันต่อไปบอลไทย
แล้วอ่ะนี่บอลไทยนะมาแมนยูก่อน พี่บอกแมนยูพี่ชอบมากคือแมนยูมันมีไฟท์ประทับใจเหมือนบอลไทยไหมแบบที่แบบบอลไทยเจอเกาหลีส่วนแมนยูมีไหมไฟท์ที่แบบหูยช็อกโลกอะไรเงี้ย
ก็มีครับมีตอนผมดูนัดชิง แชมเปี้ยนลีกนะครับเขาโดนบาเยิร์นมิวนิกนำไปแล้ว 1-0 มันจะหมดเวลาแล้วมันเหลือแค่ไม่กี่นาที ก็เปลี่ยนตัวลงไปเป็นโอเลกุน่าโซชาเท็ดดี้เชอริงแฮมพวกนี้ลงไปบอลเนี่ยมันแพ้ไปแล้วเหลือแค่ไม่ถึง5นาทีเนี่ยเท็ดดี้เชอริงแฮม ยิงตีเสมอ
อืม
กลายเป็นเสมอซะงั้นแล้วเหลือแค่ทดเวลาเจ็บ2นาทีเนี่ย ไอโซชาลงไปโดนบอลเป็นประตูเลย แมนยูเป็นแชมป์ยุโรปอะกลายเป็นแชมเปี้ยนลีกซะงั้นแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบโหมันเป็นไปได้ยังไงไว้เด็กชุดนี้มันทำไปได้ยังไงแล้วชุดนั้นก็ติดตาตึงใจโอ้ยแมนยูเล่นมาก่อนเป็นอะไรที่
คลาสสิก
โอ้คลาสสิกเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากลูกเปิดของเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยการวางบอลการอะไรของมันนี่เป็นอะไรที่โอ้โห
แบบเป๊ะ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 เลย
ทุกตัวนี่เป๊ะหมดทุกอย่างเป๊ะหมด
ผมเคยดูบอลไทยนะเขาเลี้ยงไปถึงหน้าประตูนะไอเราลุ้นยิ่งยิ่งแม่งส่งคืนหลัง
แล้วเขาส่งคืนหลัง อันนั้นคือบอลไทย
ผมไม่เข้าใจเลย
เขาเป็นแบบนี้ประจำบอลไทย
เออมันต่างจากเขาไปถึงหน้าประตูนี่คือเขายิงเข้าไม่เข้าไม่รู้ต้องจบเกม
ใช่เขา ยิงเขา ใช่เขาต้องจบด้วยการจบสกอร์เข้าไม่เข้าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นคนละแบบกันอะไรแบบนี้
เออ แล้วพวกบอลโลกอะชอบทีมไหน
บอลโลกเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนผมเชียร์เนี่ยผมเชียร์อาร์เจนตินา
อือหือ
ผมมาหัดดูบอลครั้งแรกเนี่ย เมื่อปีบอลโลก 1990 ที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพก็ผมชอบเดียโก้มาราโดน่าตอนนั้นผมดูบอลไม่เป็นนะ
อืม
มันเด็กประมาณนักป.3 ป.4 ผมยังดูบอลไม่เป็นผมยังไม่รู้เลยล้ำหน้าคืออะไรผมก็หัดดูบอลโลกจากครั้งเนี้ยแล้วผมเชียร์อาร์เจนตินาไง เพราะผมชอบเดียโก้มาราโดน่า เปิดสนามนัดแรก อาร์เจนตินา แพ้แคเมรูน แพ้ 1-0 แบบว่าช็อกโลกเลยแพ้ 1-0 ตอนนั้นทั่วโลกได้รู้จักกับคาเมรูนโรเจอร์มิลล่าหมอผีผมดูว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าฟุตบอล
อืม
ในระหว่างที่ทีมคาเมรูนเตะเนี่ยกล้องจับไปที่อัศจรรย์เนี่ยมีหมอผีด้วย บริกรรมคาถาเฮ้ยเยี่ยม เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย
เออ
หมอผีเสกเวทมนต์อะไรด้วยแล้วมันชนะแคเมรูนนะโอ้โห
เออ
ปีนั้นน่ะแคเมรูนคือม้ามืดเข้าไปถึงรอบ8แต่อาร์เจนตินาก็คืออาร์เจนตินาเข้าไปถึงรอบชิง
อืม
แต่สุดท้ายไปเจอของแข็งตอนนั้นเป็นเยอรมันตะวันตก
อืม
ยังไม่เป็นยังไม่รวมยังไม่เป็นเยอรมนีอย่างทุกวันนี้เป็นเยอรมันตะวันตกอันนั้นก็แพ้ ไป 1-0 อาร์เจนตินาแพ้แบบนี้เจ็บใจ ชุดนั้น เยอรมันชุดนั้นตัวเก่งเยอะเจอเกนคริสมันโลธาแมทธิวโรดี้โฟลเลอร์และแอนเดสเบเม่เป็นคนยิงจุดโทษลูกนั้นเข้าไป อาร์เจนตินาไม่ได้แชมป์เยอรมันเป็นแชมป์ปีนั้นที่ผมเริ่มดูบอลแล้วก็มา 94 โรแบร์โตบักโจ
อืม
94 US 94เนี่ยเป็นฟุตบอลที่อเมริกาเป็นเจ้าภาพเป็นฟุตบอลโลกที่คนดูเยอะ เพราะว่าใช้สนามอเมริกันฟุตบอล มาดัดแปลงเป็นสนามฟุตบอล
ใช่หลุมโตบักโจ้ที่มันเตะข้ามคานรอบชิงไหม
ก็เนี่ยแหละก็นี่แหละ <laughs> ปีนั้นบราซิลเป็นแชมป์โรมาริโอ โดนจุดโทษชนะอิตาลีไปโรแบร์โตบักโจเนี่ยยิงหายไปเลย ยิงแบบข้ามคานหายไปแบบ ยิงแบบไม่น่าเชื่อเขาคงกดดันมาก
เออ
ไอตอนเขายิงพาทีมเข้าชิงเขาบอกก็เป็นเพราะ โรแบร์โตบักโจนี่นับถือศาสนาพุทธจึงมีสมาธิมากมีข่าวว่าฝังตะกรุดหลวงพ่อคูณด้วย พอพาทีมเข้าชิงก็บอกเนี่ยเขามีสมาธิมาก พอยิงข้ามคานเนี่ยไม่มีใครพูดถึง <laughs> สมัยนั้นเป็นอย่างนี้ดูแล้วก็มาฟ้อง98อะไรพวกนี้ที่ผมดูที่ว่าใครๆก็ไล่ดูมานะฟ้อง98ซีดาน บราซิลชุดนั้นเขาก็ว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะแพ้ขนาดนั้นแพ้ฝรั่งเศส 3-0 เลยรอบชิงเขาก็เหมือนว่ามันล็อกสกอร์หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อืมเพราะฝีเท้านักเตะแต่ละตัวของเขาเนี่ยมันระดับโลกหมดเลย
โอ้ใคร ระดับโลกหมดไอบราซิลชุดนั้นนี่ของแท้เลย
คือมันเก่งไปหมดป่ะบอกมันเก่งอยู่รวมกันเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่มันไม่น่าจะแพ้ขนาดนั้นก็คาใจกันสมัยนั้นผมก็ดูไปเรื่อยอย่างเงี้ยจนเริ่มห่างหายจากการดูบอลแล้ว
<laughs> ต่าง เออ อืม
เพราะเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็เริ่มห่างหายข้อมูลมันก็เริ่มแบบว่าหลุดไปบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค เออ เอาละฮะนี่ก็คือเรื่องราวของบอลไทยบอลนอก ตอนนี้อยากจะจบแต่เพียงเท่านี้แต่ว่าตอนหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาฟังติดตามนะเดี๋ยวจะไล่นักเตะทีละคนของคนไทยเนี่ยว่ามีใครบ้างอ่ะฝากติดตามครับผม